ขัดจังหวะ
โอ้ไม่ไหวจะไปแล้ว จะไปแล้วเหมือนกัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พวกเรา
พวกเรา
ซอย
SorryDude กล้องอยู่นี่นะ
อ่ะ
เออ
ก็ใช่ไง
เออ
อยากทำดูดูเท่ดิ
เอาดูเท่ดีอ๋อ
อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ดูดเท
โอเค
เท่ที่อะไรขนาด
อ่ะ
อ่าเราจะมาทดลองเรื่องน้ำอัดลมมีดียังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวกูอธิเดี๋ยวอธิบายเอง
คนละเรื่องเหรอ คนละเรื่องเหรออ๋อ
ใช่แล้ว
คืออย่างนี้ เราจะมาทดลองกันว่า น้ำอัดลมอ่ะ ปกติคนเรากินน้ำอัดลมขวดหนึ่งอ่ะขวดลิตรอ่ะ กินได้เร็วสุดกี่นาที
อ่า
กูสิบวิ
สิบวิหมด
หมายถึงกินได้เหรอ
เปิดฝา
เปิดฝาสิบวิ
เปิดฝา
แล้วกินอ่ะ
พอพอ ตาม
ไม่ขยี้เขาอีก
มาป่ะ
ให้มันเอาให้มันจมดิน
แจก
เอาเหรอ
แจกอุปกรณ์กันดีกว่าแจกอุปกรณ์หยิบมาหยิบมา
มา
เหมือนเตรียมกันมา
รอฝาแดง
อ่ะกูเอานี้ดีกว่า
เอาเอามาส่งต่อ
โอเค
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้โห
แดกแม่งคนเดียวเลยไอ้สัตว์สองขวดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แทนที่ใช้แม่งหมดเลยไอ้แม่งแดกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
แดกแม่งคนเดียวเลย ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยนี่ก็จะเอากูห่วงไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเราเราเราได้นี่ละคือ ใครที่กินช้าสุดอ่ะ เราจะมีเครื่องดื่ม
ดื่มอะไรอีก
แก้หวานเนี่ยแก้หวาน
เครื่องเครื่องดื่มล้างคอ
มีล้างท้องอีกเหรอกูว่ากินหมดเนี่ยควรไปล้างท้องที่โรงพยาบาลนะ ไม่ใช่คนเวียน
มีเครื่องดื่มให้
ก็คือเราจะมีเราจะมีน้ำเปล่าขวดอีกขวดหนึ่งให้ดื่มล้างคอ
ก็คือใครหมดช้าสุด
ใช่ใช่
ก็ได้ล้างท้องเอาสบายอย่างงี้
เออ
เออได้กินล้างท้อง
เออโอ
อ่า
ไม่ต้องรีบกินก็ได้
เค เอองั้นไปกินล้างท้องเลยดีกว่า
มาไอ้ใครปล่อยยางลมเนี่ย
แคมเยอะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวกูใช้ท่าเปิดให้ดู
เฮ้ย
อะไร
ไอ้สัสเล่นกันเยอะเลยวะ
มาเอายัง
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราชนชนพร้อมกันดีกว่า
มาเชียร์กันก่อนดีกว่า
เชิดเชิด
เชียร์เชียร์ไป
หนึ่ง
โอ้โห กูว่ากูกินไปเยอะแล้ว
แดกเยอะ
แม่งลดไปแค่เนี้ย โอ้ไหนเกรงใจคนข้างบ้านมั่งไอ้พวกมึงไปก่อนเลย
เฮียอ้วกเลยอ้วกไป
เฮ้ย โกงไอ้เหี้ยโกง
เฮ้ย อย่าโกงดิ
เฮ้ยโกง
มึงตัดกำลังตัวเองไปไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยกินมั่งดิอ้วกอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยคนข้างหลังก็บั่นทอนจังวะ ไอ้ยิบหายเขาเขาก็โดดกันอยู่
เอ้ยมึง ลุกจากเก้าอี้แพ้เลยไม่ใช่เหรออ่ะน็อต
ไปแพ้ไปแพ้ไปเมื่อกี้ก่อน
เอาไป เอ้ยตามไปอ่ะขับรถดีๆ
บ้าน
แลกสีไหม
บ้านกูอยู่ไหน
เออคนหนักคน
แลกแลกสีอะ
แล้วแล้วแล้ว
แลกสี
แล้วขออะไร
ซี่นะขอซี่
มาไหนมามาแลกแลกแลกสี
เรื่องอะไรเหรอ
ซีสเก็ต
แลกสีคนละอึกไหม
นะ
คนละอึกแลกสีคนละอึก
ไอ้เฮียนี้ไอ้
เชื้อโรคไอ้เหี้ยบั่นทอนไม่ว่าเชื้อโรคอีกเดี๋ยว
คนแรกนะ
เอาเลยกัน
เอิกใหญ่นะ
เอาอึกใหญ่
อึกหนึ่งไง มึงจะ
เดี๋ยวบอกอึกใหญ่ไงไอ้เหี้ย
อึกใหญ่เต็มปากเลยเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ดูมึงลดไปตั้งเยอะนะอึกเดียวกูอะ
โอ้ยกูแดกไปแล้วกูแดกไปนานแล้ว
เฮ้ยมึงอยู่กับพี่ไม่เป็นเหรอวะ หน้าแดงแดงๆอะเอาน้ำทาหน้ามาเนี่ยโหนี่คนนี้รถไวยังครับ คุณน็อตคิดว่าไงครับ
โอ้โห แค่มันเปิดฝาพุ่งไปเมื่อกี้นี่ก็เกือบครึ่งขวดแล้วนั่นนะ มาต่อ กูต้องชนะ
อยากเลอว่ะ
เอ้ยคุยกันก่อนรู้สึกยังไง
เหี้ยไม่ต้องถามได้แล้ว
กูเนี่ยต้องชนะเจอกูมึงเจอกู
อ้าวพี่บีบพี่บีบ
บีบบีบด้วยไอ้เหี้ย
พี่บีบด้วยใจเย็นใจเย็น
ตามไป
อื้อหือเหี้ยหมูทอด
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นปลาดุกกู
โอ้โหบานทอนตลอด
โอ้โห ไอ้เหี้ยปรับว่ะ
บานทอนอีกแล้
ไอ้เหี้ย
ว
ตะทอนตลอดเลย
แดกก็ยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยบานทอนอีกแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นใจคนที่นั่งอยู่ตรงนี้บ้างดิตาใสแป๋วเลยเนี่ยไอ้ชิบหาย
กูตาใส่แป๋วไว้มึงดูดิ
โอ้ย
พวกมึงทำเหี้ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เอ้ยทำไมเราต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
สปิริตของพวกเราเว้ย อ้าวสปิริตสปิริตสปิริต
ดาเบเล ดาเบ
สปิริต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 
เป็นนี่อะไรเนี่ยดีดด้วย
กูว่ากูเมาโค้กจะหมดแล้วนะ
เอ้ยไอ้นั้นไวจังวะ
จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ
ดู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 
ของมันหกไปครึ่งหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เวอร์ไปนิดเดียวเอง
หมดดอกนี้ก็เป็นพี่น้องกัน ไปชวนมาชวน
มึงมาชนนี่เหรอตอนกูกินเนี่ย
โอ้ยเหี้ยนั่นก็อ้วกตายเลย
บาดดอนน่ะเหรอ มึงรอแบบกูกินเสร็จค่อยชนก็ได้
เอาไส้ออกมามั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วกเป็นเลือดหรือน้ำแดงเนี่ย เอาดีๆ
โอ้
พุ่งเลยสัตว์
เฮ้ย เขาบอกว่าทำโทษรอบนี้เปิ้ลสองขวดนะ
ไอ้เหี้ยปวดเดียวกูจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์
ทำนะไม่ไหวแล้ว
กูไม่กินข้าวแล้วนะ
มันติดอยู่ตรงตรงเนี้ย เออ มาแล้ว
ทางเดินไม่ก็สะดวกเรียกแก๊สใช่ไหมกะเพราหมูกรอบชัดๆ
ขอจะช่วยดิ
เป็นไรอะให้นัดยังอยู่กับเราเนี่ย
ขอจะช่วยดิขอจะช่วยดิ
ค้างค้าง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมดแล้ว
เนี่ยนึกนึกไว้อะนึกไว้เดี๋ยวต้องไปเลิกกันที่ทำกระบอกเนี่ยแม่
สองอยู่ทำกระบอก
ผมติดโคก
หมดนี่มีอยู่สองอย่าง ไม่หาหมอเบาหวานก็ข้อเข่าเสื่อม
ฮะ
เนี่ยเราจะเนียนแล้วชนแล้วพุ่งอีกอะนะ ไม่เอานะ
เมื่อกี้มันมาพุ่ง
เรา เรารู้ว่าเนียนเททิ้งอยู่
แกล้งชนใหม่นะ
อ่ะอ่ะแกแกชน
เมื่อกี้มันพุ่งจริง คนกำลังกิน ขัดจังหวะ
โอ
โอ้
้
ไอ้เหี้ยพอกูจะกินไอ้เหี้ยนี่อ้วกพอกูจะกินไอ้เหี้ยนี่อ้วก
มึงเข้ากระเพาะกี่มึงเข้ากระเพาะกี่นิดกี่ลิตรเนี่ย เข้ากระเพาะนิดเดียวเองมั้งนั่นน่ะ
กูว่ากูว่าปรับแผลได้เลยนะเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ยอ่ามึงแดกกันจริงจังเลยจังวะ
หมดแล้ว
สัตว์ แม่งหมดแล้วอะ
หมดแล้วเว้ย
นี่ไม่ได้หรอกรู้เหรอว่ากูกูโดน
หมดแล้วหมดแล้วเหมือนกัน
มึงยอมแพ้เลยป่ะจะได้จบจบ
ไม่แต่เขาไม่ได้บอกว่าต่อให้โดนก็ต้องกินให้หมดอยู่ดีอะ
ใช่
เนี่ยแต่ที่เขาบอกว่ามีน้ำแดงจะกินน้ำเชื่อมไอ้เครื่องแรงเว้ยเครื่องแรงเว้ย
บาดทองกูตลอดนี่เลย
ไอ้เหี้ยฝอยใส่หน้ากูเลย
อ่ะคู่ชิงครับคู่ชิง
ไอ้เหี้ยนี่อ้วกอีกอะ
ตื่นไม่อ้วกจะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยเหม็นปากเหนื่อยจะไม่ห่วงอยู่เลยไอ้เหี้ยมันใส่หน้ากู
อ้วกตามเลย นี่แดกน้ำส้มหรือแดกน้ำปลาร้า
เอ้ยเอ้ยเร็ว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 โอเคโอเคโกงแหนแหนโกง
มันมันควรแพ้เปล่าอ้วกขนาดมึงดูอ้วกแป๊บนึงนะ
อะไรกันขนาดนี้ เด็กคนไหน
กูว่าไม่ต้องมีบทลงโทษแล้วมั้ง ว่ากูอะหน้าส้มมึงหน้าแดง ใช่ไหม
เอามาอีกคนมาอีกคน
ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
พี่บอกว่าปิดคลิปเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วจะไปแล้วไปแล้วเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไอ้สัสเข้าสู่บทลงโทษกันนะฮะ ตอนนี้ทุกคนก็สภาพเต็มร้อยกันทุกคนใช่ไหม
เอาอะไรมาเต็มร้อยเนี่ย
ไอ้
น้ำมาเต็มร้อย
อะไร
น้ำเต็มร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครช้าช้าสุดอะ
น้ำเต็มร้อย
ไอ้โหน่งไง
โอ้ โอ้กูอะเร็วสุดแล้ว
เร็วดิเหี้ยอ้วกกันกว่าชาวบ้านเขา
ไอ้สัส
อ้วกคนแรกเลย
เลยสัตว์
ไอ้แม่กินถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
หนามยอกต้องเอาหนามลง ดื่มน้ำล้างล้างคอ
นี่ไฟไฟไฟไหม้ต้องใช้ไฟดับปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกู
อ้าวแน่นอน
กูสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้อ่ะถือว่ากูแอบเทที่มึงตอนหลัง
อ๋อนี่แบ่งกันคนละครึ่งครึ่งๆไปเลย
ทำไมต้องครึ่งครึ่งๆมึงเทตั้งแปดสิบไอ้สัสอมแล้วเท
สามสิบเจ็ดสิบ
อมแล้วเท
ก่อนเลยละกัน
ก่อนเลยละกัน
ไม่มีแก๊สแล้วเนี่ย
เฮ้ย มาว่ะ รอบนี้มาว่ะ
มาว่ะ รอบมารอบเขามา
รอบนี้มาว่ะ เครื่องมันติดว่ะ เครื่องมันติดว่ะ
อ้วกไปหมดแล้ว
อย่าเอาอีกแล้ว
มึงก็มาดังอะ
ว่ากูเบาเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ว่ากูเบาเลยนะ
ให้กูกี่เปอร์เซ็นต์นะสามสิบ
ไม่มึงกับเจ็ดสิบ
มึงอะต้องเจ็ดสิบไอ้สัส
ไม่แบ่งกันลงตัวแล้วเหรอแบ่งกันลงตัวแล้วไม่เหรอตอนแรก
ก็ถามเพื่อนข้างๆนี่ว่าเอาเพื่อนเปล่า
เอาเพื่อนเหรอ
ไม่เอา ไม่เอา
กี่เปอร์เซ็นต์อะกี่เปอร์เซ็นต์
กูกูโคใจบาปไม่เยอะไม่ต้องยุ่งกับกู
หึ
เข้าใจเลยเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
เหี้ยมันเศร้า
เข้าใจ ไม่เป็นไร
แม่งกินง่ายกว่าน้ำอารมณ์เยอะเอาลื่นพื้นเลยนะ
เฮ้ย ไอคนกินน้ำแดงเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะไอ้สัส
หมดดิ
เอาให้หมดเลยอีกนิดเดียวเอง
หมดยัง เอาหมดเลย ไหนๆก็ไหนๆเอาให้หมดเลย
อ้าวโอเคทิ้งหมดเลย
ไป show must go on
สปีริตสปีริต
วันนี้กูไม่แดกข้าวเลย
กูว่าเดี๋ยวไม่แดกเลยเพื่อนจะหมดอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้จะอ้วกอยู่เลยเนี่ย
เอาว่าก่อนไปทางนู้นแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันให้ถูกทาง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เย้ตบมือตบมือตบมือ
อ่ะกินกิน
มือสิ
กินเสร็จแล้วฝากปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย
ไอ้สัตว์ตายสภาพตาย
นะใครชอบ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง
SorryDude
ไม่พูดอะเราอะ
SorryDude โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี